สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะไปกินแมคโดนัลหลังเลิกเรียนกันนะคะ
อ่า เลิกเรียนแล้ววันนี้วางแผนกันไว้ตามสัญญา น้องใบบัวบอก ขอให้พาไปกินแมคโดนัลล์หน่อย นะตอนนี้เราก็อยู่ที่พาซิโอสุขาสามนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้โรงเรียนมากเลยไปเดินไป
แต่ไปนิดเดียว ไปทางไหนนะจำไม่ได้
น่าตรงไปนู่นเลย ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
ตอนนี้นะคะเราก็จะ
อ้าว ตอนนี้ก็มาถึงแล้วถอดแมสได้ไม่เป็นไร เราก็สั่งชุด Happy Meal นะ มันมีอะไรแถม
ของเล่น
ดูซิว่าเราได้ของเล่นอะไร นี่อ๋อเป็น Hot Wheel
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นรถ
แอปเปิ้ล
เป็นรถ Hot Wheel
ปึ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะดูนะ อันนี้ชุดมีแอปเปิลด้วย
อันนี้สั่งมาสีม่วงนะคะ
แล้วก็เบอร์เกอร์จริงๆมันมี
เพราะว่า
จริงๆเราอยากได้เบอร์บาร์บี้นะ
บาร์บี้
แต่ว่าบาร์บี้มันยังไม่เข้า เขาบอกว่าศุกร์หน้าจะเข้าเบอร์ห้าก็จะเป็นตัวที่บัวอยากได้พอดี
มาแกะกันเลยนะคะ
อ่ะแกะกันเลย
แป๊บนึงนะ
แกะดูก่อนว่า อันนี้คือตอนแรกไม่ได้อยากได้นะ
ใช่อยากได้บาร์บี้ชอบ
แต่ว่าจำเป็นต้องเอา <laughs> อ่ะแกะดูดิแกะดู
ก็เลยได้สีม่วงมาแทนชอบสีม่วง
อ่าแกะแกะให้เพื่อนดู
โอ้เหนียวอ่ะ
เหนียวเหรอ พ่อแกะให้มา อ่าถือ ถือให้พ่อ อ่ามือมือมือ นิ้วปิดกล้อง
เร็วๆตอนนี้นะคะพ่อเรากำลังแกะให้ พ่อ
โอ้โห เหนียวจริงๆด้วย
<laughs> ไอ้นี่นะคะ พ่อ
นี่ โอ้โห
ถือให้หน่อยถือให้หน่อย นี่นะคะ
นี่ แล้วเขาก็จะมี มีนี่ มีสติ๊กเกอร์ให้เราตกแต่งด้วย
ว้าวสวยอ่ะ
เออ เดี๋ยวเราไปตกแต่งที่บ้านดีกว่า ตอนนี้เรากินดีกว่า
ขอตกแต่งก่อนนิดนึง
ดีไหม เราจะตกแต่งก่อนเลยเหรอ เอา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 เลย เอาเลย อ่า ตอนนี้ก็ให้ใบบัว ตกแต่ง
เอาตรงไหนดี
อ่า ให้ใบบัวตกแต่ง อ่า ว่ามันติดตรงไหนบ้าง
ตกแต่งล้อก่อน ล้อล้อล้อ
อ๋อ ล้อติดล้อติดล้อ อ๋อ เนี่ยล้อแม็ก
สามารถทำ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ
เดี๋ยวพ่อไปเอาซอสก่อนนะ
ได้ ทุกคนก็จะสงสัยว่าทำไมไม่มีเสียงพ่อนะคะพ่อเบลซอสค่ะ อยู่นู่น อันนี้ด้านสองนะคะ พร้อมไหมนะ อุ้ย สวยสวย
อืมแต่ว่าชุดนี้ไม่มีเฟรนช์ฟรายนะลูก
จริงเหรอ
จะมีอ่าใช่จะมีแอปเปิล แล้วก็มีน้ำ
กินเสร็จแล้วเหรอ
อ๋อโอเคน้ำเนี่ย
ต่อไปก็จะเป็น พวกพีเจนะ
เป็น โค้กจริงๆเขาจะมีนมด้วยนะ
ใช่
นมก็ได้โอวัลตินก็ได้ เออแต่บัวเลือกโค้กโอ้โห จริงๆเด็กๆกินไม่ดีนะครับโค้ก
ใช่ค่ะ
แต่ว่านานๆใบบัวจะได้กินสักทีหนึ่งแต่ตรงกลางไม่ใช่เหรอลูกเนี่ย
ฮะตรงกลาง
ใช่เปล่าเออ อ๋อ
อืม
หมดยังหมดยัง
ยัง
อ๋อยังมีอีกข้าง
เยอะมาก อ้าวเราไปดันเตะติด
ๆอ้าวผิดเหรอ ติดตรงไหนอ่ะ
ตรงที่เขาบอก
ใช่เหรอ อ๋อ
แตะตามใจตัวเอง
อ๋อ แต่ตามอำเภอใจบ้างงั้นอืม
แล้วนี่
อ่าตอนนี้ก็ติดเสร็จแล้วตกแต่งรถเรียบร้อยไหนดูสิ ดูสิ
ดูนะ
อ๋อ
ดูนะ
นี่ สติ๊กเกอร์ สวยงามจริงๆอยากได้บาร์บี้แต่ได้รถไปก่อนไว้คราวหน้า มาเอาบาร์บี้
อยู่ไหนอ่ะ
แหมหน้าหน้าเป็นอย่างนี้ทุกทีอ่ะตอนนี้เรามากินกันดีกว่า
อันนี้หมดแล้ว
นี่ เบอร์เกอร์ อ้าวอ้าว <laughs> มีความสุขอ่าตอนนี้เราก็
เจ็บเหงือกอ่ะ
เจ็บเหงือกอ๋อเป็นร้อนในใบบัวเป็นร้อนในนิดนึงตอนนี้เลยเคี้ยวอะไรก็เจ็บไปหน่อยนะ
ยังไม่หมด
สองสาม อ่าข้างหลังข้างหลังพาซิโอที่เรามากินแมคโดนัลล์นะมี โซนของเล่นนิดนึง นี่ นะตรงนั้นก็เป็นพวกสไลเดอร์นะ
เดี๋ยวเราไปลองเล่นสไลเดอร์ให้ดูนะคะแล้วแป๊บนึงขอออกก่อน
โอเค เอาค่อยๆลงนะ ค่อยๆลงไป
ตามมานะคะ
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งอืม อ่าจับดีๆอืม
เอาอันไหน
อันนี้ดีกว่าไหม
เอาสีส้ม
เอาสีส้มเหรอ <laughs> เลิกเรียนนะกว่าจะได้กลับบ้านนะฮะ <laughs> วนเวียนอยู่แถวเนี้ยไม่ได้กลับบ้านสักที
ก็อยาก ก็คนอย่างนี้
อ่า
โต๊ะโต๊ะ โอ๊ย
อ่ามาอีกรอบสุดท้ายแล้วเร็ว
ไม่เอาอยากกลับ
ฮะ
อยากกลับไม่อยากกลับบ้าน
ไม่อยากกลับบ้านหนูเด็กอะไรไม่อยากกลับบ้าน ลงมา อู้โหอืดมากเลย <laughs> เต่ามากเลย อ่าระวังระวังค่อย
อันนี้อันที่สอง
ๆอ่า โอ้ happy happy
ตอนนี้นะคะเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ
นะแวะมาเล่นนานแล้วเดี๋ยวเรารีบกลับดีกว่าเดี๋ยวแม่ตามแล้ว โอเคงั้นก็บ๊ายบายนะครับ ใบบัวฝากกดไลค์หน่อยเร็ว
กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย